ส่วนสูงไม่เป็นอุปสรรคกับกองหลังหัวใจนักสู้ ศฤงคาร พรหมสุภะ หากจะพูดถึงนักฟุตบอลในตำแหน่งกองหลัง เชื่อว่าหลายคนคุ้นชินกับกองหลังที่มีรูปร่างสูงใหญ่ ซึ่งก็แน่นอนว่ากองหลังที่มีรูปร่างสูงใหญ่ มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จในอาชีพมากกว่ากองหลังที่ตัวเล็ก เนื่องจากใน 90 นาทีของการแข่งขัน ต้องใช้ร่างกายในการปะทะกับกองหน้าของฝั่งตรงข้าม รวมทั้งการเล่นลูกกลางอากาศ เพื่อป้องกันไม่ให้ฝั่งตรงข้ามทำประตูได้ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วตำแหน่งกองหลังมักจะมีส่วนสูงอย่างน้อยที่ 180 เซนติเมตร ส่วนกองหลังที่มีส่วนสูงน้อยกว่านี้ และประสบผลสำเร็จก็ยังมีให้เห็นแต่ก็ไม่ค่อยมาก เช่นฟาบิโอ คานาวาโล อดีตกองหลังกัปตันทีมชาติอิตาลี คาเลส ปูโย อดีตกองหลังทีมชาติสเปน และอีกหนึ่งคนที่กำลังจะพูดถึง ที่เป็นกองหลังตัวเล็ก แต่เมื่อลงสนามเขาไม่เคยเกรงกลัวใดๆทั้งสิ้น ศฤงคาร พรหมสุภะ ติดน่องส่องสนาม ขอพาติดน่องไปส่องกับ ศฤงคาร พรหมสุภะ ศฤงคารหรือว่าเหน่ง เป็นอีกหนึ่งนักฟุตบอลที่ไม่เคยผ่านการฝึกฝนจากอะคาเดมี่ฟุตบอลหรือโรงเรียนกีฬาชื่อดังมาก่อน โดยเจ้าตัวมีภูมิลำเนาที่จังหวัดศรีสะเกษก่อนที่อายุได้ 14 ปีครอบครัวจะย้ายมาทำงานในโรงงานที่จังหวัดระยองทำให้เจ้าตัวได้ย้ายตามครอบครัว และเข้าเรียนที่โรงเรียนปลวกแดงพิทยาคม จังหวัดระยอง และด้วยความที่ชอบเล่นฟุตบอลตั้งแต่วัยเด็ก จึงได้ลงเล่นให้กับทีมของโรงเรียน รวมทั้งยังเดินสายเตะฟุตบอลกับเพื่อนๆ ซึ่งนอกจากจะเรียนและเตะฟุตบอลแล้ว ในเวลาว่างหลังเลิกเรียนหรือช่วงปิดเทอม เจ้าตัวยังออกมาทำงานเพื่อหารายได้พิเศษ ทั้งขับรถส่งของรวมทั้งเป็นรปภ.และด้วยผลงานในสนามกับโรงเรียนปลวกแดงพิทยาคมทำให้ถูกโค้ชของระยอง FC ทาบทามให้มาลองคัดตัวเป็นนักเตะเยาวชนของสโมสร เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันโค้กคัพ 2015 จนได้เซ็นสัญญากับระยอง FC และศฤงคารก็ได้โอกาสลงสนามนัดแรกในฟุตบอลลีกคัพ 2015 ที่พบกับราชบุรีมิตรผล FC โดยภารกิจของเจ้าตัวในนัดแรก คือการตามประกบและหยุดแนวรุกจอมป่วน อย่างเฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดส ซึ่งขณะนั้นเจ้าตัวมีอายุเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้น หลังจากนั้นสโมสรก็ได้ส่งเจ้าตัวไปคัดตัวทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี และก็ได้รับการคัดเลือกจนพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์อาเซียนคัพ 2015 ที่ประเทศลาว และก็ตามด้วยถูกเรียกติดในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ในมหกรรมกีฬาซีเกม 2017 ที่ประเทศมาเลเซีย พร้อมกับคว้าเหรียญทอง ด้วยการเอาชนะเจ้าภาพในนัดชิงชนะเลิศ1-0 ทำให้เจ้าตัวเป็นกองหลังดาวรุ่งที่ถูกหลายสโมสรจับตามอง จนในเลกที่ 2 ของฤดูกาล 2018 เป็นสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดคว้าตัวศฤงคารไปร่วมทีม ซึ่งในช่วงแรกบทบาทของเจ้าตัวส่วนใหญ่จะอยู่บนม้านั่งสำรอง จนในฤดูกาล 2019 เจ้าตัวก็เริ่มได้โอกาสออกสตาร์ทเป็น 11 ตัวจริง ส่วนในนามทีมชาติก็ได้รับความไว้วางใจจากโค้ชให้สวมปลอกแขนกัปตันทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ในการสู้ศึกในมหกรรมกีฬาซีเกม 2019 ที่ประเทศฟิลิปปินส์ และในปี 2020 ก็เป็นกำลังสำคัญพาทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี สร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้าถึงรอบ 8 ทีมสุดท้าย ในรายการชิงแชมป์เอเชีย และในเดือนตุลาคม ศฤงคารก็ถูกอากิระนิชิโนะเรียกติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรก ในเกมอุ่นเครื่องกับนครปฐมยูไนเต็ด แต่หลังจากนั้นชื่อของเจ้าตัวก็แทบจะหายจากระบบของทีมชาติไทย และในเลกที่ 2 ของฤดูกาล 2021-2022 ศฤงคารได้ย้ายไปยังสโมสรสุพรรณบุรี FC ด้วยสัญญายืมตัว จนในฤดูกาล 2022-2023 ได้ย้ายไปยังสโมสรสุโขทัย FC ทำให้มีโอกาสได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ จนเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ เป็นกองหลังที่อ่านเกมได้อย่างเฉียบคม ประกอบกับความดุดันและเป็นผู้นำในแผงเกมรับทำให้เจ้าตัวมีชื่อกลับมาติดทีมชาติอีกครั้ง ในยุคของมาซาทาดะอิชิอิช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนพฤศจิกายน 2024 ที่อุ่นเครื่องกับทีมชาติเลบานอนและสปปลาว และก็มีชื่อต่อเนื่องในรายการอาเซียนคัพ 2024 ถึงแม้เจ้าตัวจะยังไม่ใช่ตัวหลักของอิชิอิ จนล่าสุดในรายการเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือก ที่ทีมชาติไทยพบกับไชนีสไทเป 2 นัด เจ้าตัวถูกอิชิอิเรียกกลับมาติดทีมชาติอีกครั้ง ซึ่งในนัดแรกก็ออกสตาร์ทที่มานั่งสำรอง จนในครึ่งเวลาหลัง ตัวจริงอย่างโจนาธานเข็มดีเกิดอาการบาดเจ็บ และเล่นต่อไม่ไหวทำให้อิชิอิส่งศฤงคารลงสนาม และก็จบด้วยชัยชนะของทีมชาติไทย 2 ประตูต่อ 0 และในนัดที่ 2 ที่ทีมชาติไทยออกไปเยือนไชนีสไทเป ศฤงคารถูกส่งลงสนามเป็น 11 ตัวจริง ยืนคุมแนวรับคู่กับณัฐพงษ์สายลิยา ซึ่งทั้งสองคนก็เข้ากันได้อย่างลงตัว จัดการกับจอห์นเบนซี่กองหน้าโอนสัญชาติของไชนีสไทเปได้อย่างอยู่หมัด ถึงแม้เจ้าตัวจะมีส่วนสูงเพียงแค่ 175 เซนติเมตร แต่เมื่อยามลงสนามไม่เคยเกรงกลัวคู่แข่ง เข้าปะทะด้วยความดุดัน เล่นด้วยสไตล์ของเขา อ่านจังหวะการเคลื่อนไหวของคู่แข่งได้อย่างเฉียบขาด และได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าส่วนสูงไม่เป็นอุปสรรคกับกองหลังที่มีหัวใจนักสู้ ศฤงคาร พรหมสุภะ ติดน่องส่องสนามขอขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ